ครับ สวัสดีครับ วันนี้ได้มีโอกาสได้มาดูแผนจัดการเรียนรู้นะครับของคุณครูนะครับ ที่ส่งมาให้ ดูเพื่อจะเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดห้องเรียนนะครับ ของ คุณครูคณิตศาสตร์นะครับ ระดับ ประถมศึกษานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็มาดูที่มาตรฐานและตัวชี้วัดนะครับ อืม โดยปกตินะครับ ผมจะขอแนะนำ เป็นเบื้องต้นในการลงรายละเอียดในมาตรฐานตัวชี้วัดนะครับ ก็ สิ่งที่เห็นนะครับคือ อ่าคุณครูก็ใส่มา มีมาตรฐานคหนึ่งจุดสอง มาตรฐานที่ค หกจุดสอง นะครับ มีตัวชี้วัดนะครับ หนึ่งตัว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวนะครับ ในหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงของการสอนนะครับ จริงๆจะขอแนะนำว่า อืมควรจะ ให้เป็นไปตามจุดประสงค์ที่เราจะสอนในในคาบคาบนั้นนะครับ ถ้าลงมาเยอะบางทีการนำเสนอเพื่อนำไปสู่การจัดเป็นจุดประสงค์การเรียนรู้มันค่อนข้างจะ ลำบากสำหรับครู และลำบากต่อกรรมการที่จะมาพิจารณานะครับ ก็ควรจะชี้ลงไปเลยนะครับ ว่าคุณครูจะมีเป้าหมาย อย่างไรในการที่จะจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนในคาบนี้นะครับ มีเป้าหมายอย่างไร เพื่อให้บรรลุในตัวชี้วัดนะครับ ซึ่ง ในตัวชี้วัดคุณครูจะเป็นการ พัฒนาระหว่าง ระหว่าง ทางหรือ คุณครูจะ ชี้ไปในส่วนที่จะพัฒนาปลายทางก็ก็ขึ้นอยู่กับคุณครูตามเป้าเป้าเป้าประสงค์ของคุณครูนะครับ ตัวนี้ก็จะ ให้กลับลองไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้พอมาถึงจุดประสงค์การเรียนรู้ ก็มีจุดเอ๊ะนะครับ อย่างหนึ่งคือเอ๊ะ คุณครู พิมพ์ผิดไปหรือเปล่านะครับ คือต้องมาดูว่ามาตรฐานและตัวชี้วัด เรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับกระบวนการ ของในเรื่องของจำนวน นะครับ ไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับ ก็คือในเรื่องของการบวก การลบจำนวนไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับ ตัวชี้วัดนะครับ การแก้ปัญหา นะครับ ความสัมพันธ์นะครับ ทีนี้เป้าหมายตัวชี้วัดนะครับนี่ครับข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับ ตัวนี้ตัวสำคัญ มันมีกระบวนการและมีความตระหนักนะครับ ตระหนักแสดงว่าตัวนี้คือถ้าเราจะชี้ไปที่ปลายทางเลย มันก็จะเห็น attitude ที่เราเห็นนะครับ การลบ การบวก การลบ มีกระบวนการนะครับ มีกระบวนการเกิดขึ้น ซึ่งการเกิดกระบวนการแสดงว่าผู้เรียนจะต้องมี อ่า เขาเรียกว่า อ่า องค์ความรู้นะครับ ในขั้นต่างๆก่อนนะครับ คือคุณครูก็แตกจุดประสงค์ได้เลยนะครับ โดยเอาทฤษฎีของบูมมาจับเลยนะครับ ผมก็มองตรงนี้นะครับ มองตรงนี้ ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นมาตรฐานนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการแก้ปัญหาทักษะเรื่องต่างๆ หรือสมรรถนะในเรื่องของทางคณิตศาสตร์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็อาจจะเชื่อมโยงได้แต่ก็ต้องพูดถึงจุดประสงค์ให้ให้ให้หนัก เพราะว่ากระบวนการเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตามที่เราวางไว้ตามจุดประสงค์นะครับ คุณครูถ้าวางโครงสร้างในเรื่องของการออกแบบไม่ไม่มันมันไม่ได้อะการบรรลุในเรื่องของเนื้อหาในเรื่องนี้ก็จะไม่บรรลุทันที แล้วการประเมินมันก็จะผิดเพี้ยนไป อย่างที่สังเกตนะครับ จุดประสงค์ นักเรียนอธิบายนะครับมีการอธิบาย แสดงว่านักเรียนมีความรู้ในเรื่องของทักษะความรู้ในเรื่องของลำดับขั้นตอนในเรื่องของการบวก การบวก การบวกจำนวนสามจำนวนการบวกนะครับ แสดงว่ามีความรู้ก็สามารถอธิบายวิธีการบวกได้ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นค่า K ต่อไปครับกระบวนการ นี่แหละที่ผมว่า เอ๊ะ คุณครูพิมพ์ผิดหรือเปล่า บอกนะครับ <laughs> กลายเป็นบอกหรือว่าสามารถบวกนะครับ ผมว่าคุณครูพิมพ์ผิดแน่นอนบวกนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าบวกจำนวนสามจำนวนได้ ทีนี้ผมผมยังก็ยังมองเข้าข้างคุณครูว่าคุณครูอาจจะบ่งบอกว่าอะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่ากระบวนการมันไม่ได้นะครับ โอเค ไอตัวอื่นผมจะไม่ดู แต่ทีนี้ก็ไปดูต่อไปนะครับ ผมจะมาดูตัวนี้ก่อนนี่ในเรื่องของการวัดและประเมินนะครับ พอคุณครูตั้งจุดประสงค์แล้วตัวจุดประสงค์สามตัวนะครับสามข้อที่ตั้งขึ้นไว้นะครับ เค พี เอ เนี่ยนะครับ สิ่งที่จะตั้งตามมาก็คือมันต้องมีเครื่องมือในการวัดให้บรรลุนะครับ ข้อที่หนึ่งสามารถอธิบายเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับการบวก เครื่องมือที่คุณครูใช้ก็คือใช้ใบงานเนี่ย เรื่องการบวกนะครับใบงาน ทีนี้ใบงานก็จะมีการสอดคล้องกับจุดประสงค์ไหมก็ต้องไปดู เครื่องมือนะครับ ไปดูใบงาน ตัวนี้นะครับ มีเกณฑ์มีรูบิกด้วยโอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวต้องไปดูตรงนี้ว่าสอดคล้องไหมอธิบายคำว่าอธิบายต้องใช้แบบไหนต้องใช้เครื่องมือสอนคิด มีลำดับขั้นตอนให้นักเรียนได้เห็น หรือจะให้นักเรียน ปฏิบัติหรือเป็นการ เช็ค เป็นรายบุคคล นักเรียนสามารถอธิบายสอดคล้องลำดับขั้นตอนของการอธิบายการบวกได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ เป็นเครื่องมือก็น่าจะเป็นในเรื่องของการเขียนหรือเปล่านะครับ เขียนบอกว่าลำดับที่หนึ่งต้องทำยังไงตั้ง ตั้ง จำนวนให้หลักมันตรงกันนะครับ มีกระบวนการที่มีความพิถีพิถันมีการขีดเส้น สองเส้นการบวกหลัก อธิบายหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยอย่างนี้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับเขียนตรงกันแล้วมีการเขียนคำตอบที่ถูกต้อง ระดับประถมนะครับบางทีอะเขียนได้แต่อ่านไม่ได้ก็มีนะครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูใบใบงานกัน ต่อไปครับข้อที่สอง เนี่ยเห็นไหมครับเป็นการบอกละ ผมก็ยัง อืมเขาเรียกว่ายังไงก็ยังมี มันไม่ตรงกับตัวชี้วัดนะครับ บอกจำนวนสามจำนวนผมว่ากระบวนการมันน่าจะเกี่ยวข้องกับนักเรียนสามารถบวกจำนวนสามจำนวนได้ต้องสอดคล้องกับความรู้นะคือค่า เอ็ม ต่อยอดมา กระบวน กระบวนการที่เกิดขึ้น หรือคุณครูก๊อปมาวางอันนี้ก็เข้าข้าง เข้าข้างว่า อาจจะไม่ได้ถี่ถ้วนในเรื่องของการดูนะครับ ตัวนี้อาจจะต้องไปเช็คนะครับ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งใบงานที่เกิดขึ้นนะครับเครื่องมือ เห็นไหมครับ เป็นใบงานเรื่องของการบวก สำคัญนะครับตอนนี้นะครับกรรมการถ้าสมมติว่าคุณครูจะใช้แผนนี้การส่ง กรรมการจะ อืม แสดงว่าคุณครูไม่ได้ถี่ถ้วนในเรื่องของการดูแผน นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของกรรมการแล้วทีนี้นะครับ ถ้ากระบวนการ perfect กระบวนการดีอาจจะ อืมก็ยังไม่กล้าฟันธงว่ากรรมการจะให้ไหม แต่สำหรับผมเนี่ยต้องเดี๋ยวผมผมจะพยายามดูก่อนว่า ไปรอดหรือเปล่าในเรื่องของแผนแล้วก็ กระบวนการในห้องเรียนนะครับ ถ้าเป็นผมนะครับ คุณครูอาจจะต้องกลับไปปรับใหม่นะครับ มาดูข้อ อ่าข้อที่สามนะครับ ก็คือ คุณครูบอกว่า มีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย จริงๆไอ้ตัวนี้อยากขอแนะนำนะครับว่า คุณครูมีอ่า เนี่ยครับคุณครูใช้ ตัวชี้วัดเพิ่มขึ้นมาก็คือ อืม มีความตระหนักนะครับ มีความตระหนัก จริงๆใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ นักเรียนมีความตระหนักถึงคำตอบ ก็เป็น attitude ได้นะครับนักเรียนตระหนักในเรื่องของคำตอบที่ได้มาจาก การที่ นักเรียนมีความรู้นักเรียนสามารถปฏิบัติลงมือทำโจทย์ ทำการบวกได้นะครับแล้วก็เห็นคุณค่าเห็นมีความตระหนักว่าคำตอบที่ได้มาเนี่ยสมเหตุสมผลไหมก็คือหมายถึงว่า มีความเชื่อมั่นว่าไอ้คำตอบที่เราได้มาเนี่ยเราได้มาด้วยตนเองที่เราสามารถ ทำโดยมี ความรู้ที่ผ่านประสบการณ์มานะครับก็น่าจะใช้ตัวนี้น่าจะดีกว่านะครับ ไอ้เรื่องการทำงานส่งตรงตามเวลาหรืออะไรต่างๆน่าจะเป็น อ่าเขาเรียกว่า มีจิตสำนึกของนักเรียนเองนะครับทำแล้วก็ต้องได้ส่งนะครับ โอเค ก็มีประเด็นอยู่สองตัวนะครับสองข้อที่อยากจะต้องฝากคุณครูได้ไปขบคิด ว่าหนึ่งก็คือในเรื่องของการ เขียนอาจจะเข้าใจผิดหรือหลงหรือลืมหรืออาจจะ ว่าจะเขียน บวกเป็นบอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะทำผิดมานะครับแล้วก็ เป็นการวางขอบวางนะครับก็ทำให้ มีความผิดเพี้ยนนะครับ เพราะว่าผมดูแล้วมันไม่ไม่ตรงกับตัวชี้วัดนะครับ แล้วก็ใบไอ้เครื่องมือเนี่ยไม่ได้สอดคล้องกับ อ่าสิ่งที่ต้องการวัดนะครับ อันนี้ต้อง ต้องดูนะครับเดี๋ยวต้องไปดูว่า กิจกรรมที่คุณครูคุณครูอาจจะอัดคลิปมาแล้วคุณครูก็ต้องไปดูว่า ตรงไหมนะครับ แล้วก็ตัว attitude ด้วยนะครับ เครื่องมือนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เครื่องมือเป็นการปฏิบัติเลยนะครับก็คือเป็นการฝึกให้เกิดความชำนาญ แต่ถ้าผู้เรียนนะครับแบบ อ่าอธิบายนะครับการอธิบายก็คือหมายถึงว่า สมมุติตัวอย่างเช่นนะครับใบงานนี้เป็นใบงานที่ตอบ ตัว K นะครับตอบ K คือถ้านักเรียนทำคือตั้งปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับ แล้วตรงนี้อาจจะมีการอธิบาย อธิบายวิธีการ ขั้นที่หนึ่งทำไง ตั้งตัวเลขให้ตรงหลักอย่างนี้ ขั้นที่สองบวกตามหลักสามมีทดไหมนะมีการทด การทดนะอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้านักนักเรียนได้เกิดการอธิบายเนี่ย มันก็จะสอดคล้องกับการตั้งจุดประสงค์ค่า K ขึ้นมา แต่ถ้านักเรียนกระบวนการ อันนี้มันเป็นการฝึกทักษะ นักเรียนสามารถปฏิบัติปฏิบัติได้ทำได้ มันน่าจะเป็นการตอบของกระบวนการนะครับ ถามปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วได้คำตอบ มีการเขียนด้วยก็ดีนะครับ อ่านว่าอะไรเงี้ย เนี่ยอ่านว่าคำตอบที่ได้นะครับ ก็ฝึกบูรณาการในเรื่องของการเขียนไปด้วยนะครับ ก็จะทำให้อ่าเครื่องมือเรามันแน่นขึ้นตาม ถ้านักเรียนอธิบายได้นะสัก สามสี่ ข้อตามที่ถ้าดูเวลาแล้วนะครับ ก็จะสามารถตอบการอธิบายได้ ส่วนข้อสองถ้าคุณครูเข้าใจว่าต้องเป็นกระบวนการก็คือการบวกเลขนะครับ บวกจำนวนไม่เกินพัน ก็เป็นการฝึกทักษะ ก็จะมีใบงานที่สองก็จะเป็นแบบนี้ครับ บวกไปเลยได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับ ก็จะทำให้ตอบจุดประสงค์ ส่วน attitude นะครับ ก็ให้คุณครูก็มีสเกลการ checklist หรือว่าการสังเกตแบบสังเกตก็ได้นะครับว่าอ่าอย่างเช่นนักเรียนได้คำตอบแล้วนักเรียนมั่นใจไหมอะไรเนี่ยตระหนัก แต่ถ้าทำงานส่งเวลาตามกำหนด ก็ดูแค่ว่าส่งครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามเวลาที่เรากำหนดทั้งในห้องหรือผลงานที่เกิดจากนอกห้องเรียนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สรุปแล้วนะครับ ผมก็อยากขออนุญาตแนะนำนะครับเนี่ยนะครับมีหลายแบบด้วยนะครับ น่าจะเป็นงานที่ได้รับมอบหมายนอกห้องเรียนนะครับ กลุ่มนี้จะเป็นใบงานอื่นนะครับ สรุปแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตแผนจัดการเรียนรู้นี้ก็ขอให้คุณครูได้กลับไปทบทวนในเรื่องของจุดประสงค์ให้สอดสอดคล้องกับตัวชี้วัดที่เราจะประเมินนะครับ แล้วที่สองก็ดูเครื่องมือนะครับ ใบงานที่เกิดขึ้นว่าตรงกับจุดประสงค์ที่เราจะประเมินให้บรรลุตามจุดประสงค์ที่เราจะประเมินหรือไม่นะครับ ก็ขออนุญาตเป็นเบื้องต้นแบบนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ดูกิจกรรมนะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้ก็น่าจะดูตามใบงานแล้วจะน่าจะมองออกอยู่ว่ากิจกรรมจะดำเนินการไปแบบไหนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ต้องดูว่า แปดตัวชี้วัดที่จะประเมิน คุณครูได้เอามาคลี่ดูแล้วก็ดูตาม ราย รายละเอียดไหมแต่ถ้ามันครบหรืออะไรต่างๆก็ไม่มีปัญหาครับผมเชื่อว่าถ้าคุณครูได้ส่งกรรมการก็น่าจะหา จุดแข็งให้คุณครูได้ ผ่านการประเมินแต่ว่าถ้าเป็นระดับ ส่งเพื่อขอวิทยาฐานะนะครับ ระดับชำนาญการพิเศษอาจจะ ค่อนข้างจะเสี่ยงอยู่นิดนึงนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณครูที่จะส่งผลงานนี้นะครับเป็นเบื้องต้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็หวังว่ามีประโยชน์นะครับรบกวนกด แชร์ให้หน่อยนะครับแล้วก็โปรดติดตามนะครับเผื่อมีความรู้ดีๆนะครับหรืออยากได้คำแนะนำนะครับก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับเผื่อว่าจะมีประโยชน์แล้วก็พัฒนาคุณครู สู่ห้องเรียนที่มีคุณภาพต่อไปนะครับสวัสดีครับ